วันนี้เราจะมาเปิด unbox กล่องนี้กันนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เดาได้แล้วนะใช่ไหมคะว่าเป็นกงล้อมนตรา กงล้อแห่งไฟนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกงล้อที่ใช้ระบบนะคะแบตเตอรี่ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นระบบไฟฟ้าก็ได้นะคะ เป็นการชาร์จพลังงานไฟฟ้าให้กงล้อเขาหมุน ซึ่งนะคะ อันนี้ก็จะมารีวิวกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวจริงๆแล้วอันนี้เป็น ยู เอส บี ที่ทาง STUPA เรามอบให้ อันนี้คือเราแบบตั้งใจให้ใส่มนตราเพลงธรณีมนต์แบบเยอะๆ จนแบบเต็ม สี่กิกะไบต์นี่เรียกว่าเกือบเต็มเลย ฟังกันแบบจุใจเลยนะคะ แล้วก็เป็นธรณีมนต์ที่เราคัดเลือกมาแล้วนะคะ เชื่อว่าต้องชื่นชอบแน่ เพราะว่าเป็นแบบไฮไลท์ไฮไลท์ ซึ่งทาง STUPA เองเราก็ชอบในเรื่องของมนตราต่างๆ เราก็จะรวบรวมไว้อยู่ในนี่เลยค่ะ นี่คนที่ได้รุ่นนี้ไป นั่นหมายความว่ารุ่นนี้เนี่ยมีลำโพงมีเสียงด้วยนะคะ แหมฟังแล้วตื่นเต้น โอเค อันนี้ก็จะเตรียมตรวจสอบเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะรีวิวไปพร้อมกันเลยโอเค กงล้อแห่งมนต์ อันนี้ก็จะมีรูปลักษณ์ที่อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของโฉม จะมีความเป็นแบบพิมาโกนะคะ ดูแบบจะดูหรูหราเพิ่มขึ้นจากรุ่นคลาสสิก นี่รุ่นคลาสสิก รุ่นคลาสสิกก็เรียกว่าต้องบอกว่าคลาสสิกดั้งเดิมจริงๆนะคะ เอ่อ อันนี้จะจุไฟนะคะ ได้ ยี่สิบ วัน เปิดทิ้งไว้ชาร์จเต็มก็อยู่ได้ ยี่สิบ วัน ยาวๆให้กงล้อได้มีการหมุนอยู่ตลอดเวลาเหมือนเสมือนการสวดมนต์อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ส่วนอันนี้อยู่ได้โดยเฉลี่ยประมาณ สิบ วันนะคะ มีอะไรบ้างก็จะมีในเซตมีประกอบด้วย ชุดที่ประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดของกงล้อมนตรานะแล้วก็มีรีโมทและ ยู เอส บี นะคะ ยู เอส บี ที่เข้ามากับรุ่นซึ่งไม่ถูกใจนะคะ ก็เลยจัดให้ใหม่เลยนะคะ จัดให้แล้วก็ใส่ธรณีมนต์ลงไปด้วย เดี๋ยวเราประกอบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อ๋อรวมถึงสายชาร์จที่มอบมาให้นะคะ ก็จะเป็นสายชาร์จแบบนี้ เนื่องจากว่าที่เขาจุได้ได้น้อยนะคะ ต้องบอกว่าเอ่อด้วยความเป็นลำโพง ความจุเขาอาจจะไม่เท่ากับแบบเพียวๆ ได้ ยี่สิบ วัน อันนี้จะอยู่ที่ สิบ วันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันดูนะคะ เรามีรีโมท นี่ รีโมทก็เป็นเอาไว้ใช้แบบเปิดง่ายๆนะ ขออนุญาตหมอไผ่นิดนึงนะคะ อันนี้เปิดเลย เปิดเพื่อเทสนะคะ โอเค นี่พอได้แล้วเราก็เปิดรีโมทนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีสวิตช์สำหรับเปิดไฟ แล้วก็ช่องเสียบเนี่ยเขาจะมี ยู เอส บี แล้วก็เป็นแบบ เอส ดี card อ่า เปลี่ยน แล้วก็จะเปิดเป็นเพลงที่เราใส่มนตราที่เราใส่ จริงๆเราสามารถเลือกเป็นเพลงที่เราชอบนะคะ ใส่เข้าไปใน U S เอ่อ แฟลชไดรฟ์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จุได้ สี่ กิก สามารถจะ รีมูฟ ใช้ของตัวเองที่มีเพิ่มเติมเป็น เอ็ม พี สาม ได้เลยนะคะ คือเป็นการเล่นไฟล์ที่ เอ็ม พี สาม ในระหว่างที่เราเปิดเพลงเบาๆ นี่ ความคลาสสิกของเขาก็คือจะมีเสียงนะคะ เสียงที่ดังออกมา ซึ่งเราเร่งเสียง ให้เบาและดัง ด้วยลำโพงอาจจะไม่ได้เซอร์ราวมาก ดังนั้นมันก็จะแบบอยู่ในแบบพื้นที่ที่สามารถฟังนะคะ ได้แบบเปิดแบบคลอคลอเบาๆ ในระหว่างที่เปิด เราก็จะเห็นว่ามีกงล้อนะคะ ที่หมุนอยู่ตลอด บนกงล้อก็จะมีธรณีมนต์เป็นอักษรของสิทธรรม แล้วก็ของทิเบตโบราณนะคะ มันเป็นความคลาสสิกอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการสวดมนต์ภาวนาเปิดแบบคอคลออยู่นะคะ ก็สามารถใช้กงล้อมนตราลักษณะแบบนี้นะคะ เปิดเบาๆ relaxing ทำสมาธินะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบเสียงรบกวนก็รุ่นนี้รุ่นคลาสสิก รุ่นนี้ก็จะไม่มีเสียง นี่เดี๋ยวเบรกก่อน อ่า รุ่นนี้จะไม่มีเสียงก็จะเป็นแบบเปิดให้กงล้อได้หมุนภาวนาอยู่ตลอด ก็เสมือนเป็นกงล้อแห่งมนต์ที่เอาไว้ใช้สวดมนต์ภาวนา เหมือนที่เขาใช้กันแบบคลาสสิกก็คือเป็นกงล้อมณี กงล้อมนตรานะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งเอาไว้ใช้สวดมนต์นะคะ ภาวนานับประคำแล้วก็หมุนกงล้อไปด้วย นี่อ่าโอเค เดี๋ยวนะคะ ฝืดนิดนึง ก็จะเป็น เป็นกงล้อแบบนี้เลยนะคะ อ่า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความคลาสสิกในเรื่องของการใช้นะคะ กงล้อแห่งมนตรา เป็นอีกหนึ่งทางเลือก แต่ว่าถ้าเกิดเราชอบแบบให้กงล้อมนตราเปิดวางไว้นะคะ มีแสงไฟในการจุดแสงนะคะ จุดแสงสว่างเพื่อถวายบูชานะคะ ห้องพระห้องทำงานนะคะ บางท่านมองเป็นฮวงจุ้ยในเรื่องของการปรับการสวดมนต์ภาวนาให้คลื่นพลังงานแห่งมนต์ได้กระจายไปทั่วห้องทั่วสารทิศให้แผ่ในเรื่องของมันตราออกไปนะคะ หรือถ้าเกิดว่าชอบในเรื่องของเสียงเพลง เสียงมนตรา แล้วก็อาจจะมีเป็นรุ่นนี้ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะดีตรงที่สามารถใช้ ยู เอส บี เอ่อ ใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ แฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์ หรือว่าใช้เป็น เอส ดี card เล็กๆ นะคะ สามารถใส่มันตราหรือว่าจะเป็นเพลงสวดมนต์เบาๆที่เราชื่นชอบใส่ลงไปได้เลยนะคะ ด้วยความที่ในนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบ built-in เป็นงานลำโพงนะคะ เสียงก็จะได้ตามลำโพงที่มีขนาดแอมป์อาจจะกระจายไม่มากพอ แต่ก็ถามว่ามันก็โอเคสำหรับการเปิดฟังทำงานเพลินๆ ทำนู่นทำนี่ก็ให้ กงล้อแห่งมนตราได้ขับเคลื่อน หมุนกงล้อไปเรื่อยๆ มนตราได้หมุน เสียงมนตราได้แผ่กระจายนะคะ สมาธิ จากการทำแบบเพลิดเพลินก็อาจจะทำให้เราได้สงบมากขึ้น นะคะ relaxing มากขึ้น ค่ะ และนี่ก็เป็น กงล้อมนตราแห่งไฟนะคะ เป็นอีกหนึ่งประเภทที่นำมารีวิว แล้วก็เซตนี้ก็เดี๋ยวจะต้องเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านำมา ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนส่งมอบนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอบคุณมากเลยค่ะ ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ